หยดสีหยดหนึ่งตกลงมาตรงหน้าฮ่องเต้พอดี ช่างฝีมือผู้นั้นตกใจแทบสิ้นสติ การแอบได้ยินความลับในราชสำนักถือเป็นความผิดร้ายแรงที่อาจถูกประหารล้างตระกูล เมื่อถูกซักถามขันทีรีบเงยหน้าขึ้น เขาตกใจที่พบว่ายังมีคนเหลืออยู่อีกหนึ่งคน หลังจากสั่งเคลียร์ห้องแล้ว แต่เขากลับยิ่งประหม่าไปกว่าช่างเสียอีก ไม่เพียงช่างฝีมือจะถูกประหาร ตัวเขาเองก็จะถูกลงโทษฐานทำงานบกพร่อง เมื่อสถานการณ์ถึงทางตัน ที่ปรึกษาฮ่องเต้จึงเกิดความคิดขึ้นมา ข้าสั่งให้เคลียร์ห้องไม่ใช่หรือทำไมถึงยังเคลียร์ไม่เรียบร้อย เหตุใดยังเหลือคนอยู่อีกหนึ่ง หรือว่าคนผู้นี้เป็นคนหูหนวก เขากระพริบตาถี่ๆเพื่อส่งสัญญาณ ขันทีเข้าใจทันทีจึงกราบทูลว่าชายผู้นั้นเป็นคนหูหนวกจริงๆ แต่ฮ่องเต้ผู้ระแวดระวังก็ยังไม่ส่งเชื่อ จึงรับสั่งให้นำค้องมาตีเพื่อทดสอบ หากตีค้องสามครั้งแล้วไม่ลงมาจะถูกประหารชีวิตทันที แม้ภายในใจของช่างฝีมือจะตื่นตระหนกอย่างหนัก แต่เขารู้ดีว่าหากลงมาก็เท่ากับตายอยู่ดี เพื่อเอาชีวิตรอด เขาจึงต้องแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน เขาคิดว่าวิธีนี้จะหลอกพวกเขาได้ ทว่าฮ่องเต้ก็ยังไม่ยอมปล่อย ส่งสั่งให้ปิดตาช่างฝีมือ จากนั้นให้นำมือของเขาวางบนไม้ไผ่ พร้อมตรัสว่าจะใช้ไม้ฟาดแขนข้างหนึ่ง หากกลัวเจ็บก็สามารถดึงมือกลับได้เดี๋ยวนี้ ช่างฝีมือก็ยังคงไม่ตอบสนอง ทันใดนั้นไม้ฟาดลงมาบนแขนของช่างฝีมือทันที เขาล้มลงกับพื้นและร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวด เมื่อเห็นดังนั้นฮ่องเต้จึงคลายความระวังลง และตัดสินใจปล่อยให้ช่างกลับบ้านไป ช่างฝีมือร้องเพลงอย่างเป็นสุขระหว่างทางกลับบ้าน ดีใจที่รอดพ้นจากวิกฤต ทันใดนั้นมือสังหารที่ฮ่องเต้ส่งมาก็ปรากฏตัวขึ้น